ถ้าเลย 11 โมงไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าระบบอะค่ะจะตกไปอยู่ที่ฝ่ายติดตามทันที ซึ่งตรงนี้มันเป็นระบบอัตโนมัติ แล้วฝ่ายติดตามนะคะ จะทำการโทรหาบุคคลอ้างอิงของคุณ จะส่งเอกสารไปยังที่ทำงานหัวหน้างาน แต่ถ้าไม่มีเขาก็จะส่งไปยังผู้ใหญ่บ้านและกำนัน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่และทางบริษัทก็จะส่งเรื่องนะคะ เพื่อดำเนินคดี อันนี้แจ้งไว้ในกรณีที่คุณลูกค้าผิดนัดชำระนะคะ
พนักงานเร่งรัดหนี้สินของบริษัทแห่งหนึ่งกำลังดำเนินการทวงเงินจากผู้เสียหายแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายเป็นหลักฐานสำคัญจากพลเมืองดีคนหนึ่งนำมาแสดงต่อทีมข่าวรายการสถานีประชาชนเพื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาจากกระบวนการแอปเงินกู้ผิดกฎหมายโดยมีนายทุนจีนอยู่เบื้องหลัง
มัน เราไม่รู้เหมือนกันว่า วิธีการทำของมิจฉาชีพพวกนี้ทำยังไงครับพี่แต่แค่เรากด ตกลง อยู่ดีเงินก็เข้ามาเลยแล้วผมก็เอาเงินตรงนี้คืนเขาเขาก็ เหมือนกับแบบว่ามันติดต่อทางแอปนี้ไม่ได้เลยครับ เราก็เป็นตกเป็นเหยื่อโดยและไม่รู้ตัวเลยครับแบบนี้
ตรงกับข้อมูลจากเพจแอนตี้หมวกกันน็อกออนไลน์ได้นำพยานคนสำคัญเข้าพบกับทางเจ้าหน้าที่ โดยมุ่งหวังให้ทางเจ้าหน้าที่ทำลายกระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายแต่ผ่านมากว่า 6 เดือนไม่มีความคืบหน้าจึงประสานมายังรายการสถานีประชาชนเพื่อหาทางออก
เนี้ยซึ่งซันบอกตรงว่าซันทำเรื่องนี้มาปีกว่าๆถูกไหมคะพี่เดียว
ครับ
ปีกว่า2 ปีละ มันเป็นเหตุการณ์แบบซ้ำๆเป็นเรื่องซ้ำๆแล้วมันก็มีการจับกุมซ้ำๆไม่ใช่ว่าไม่เคยมีการจับกุมนะคะ มันมีการจับกุมซ้ำ
อืม
แต่ พนักงานที่เคยทำให้กับแอปนั้นแอปนี้ เหมือนออกจากแอปนี้ไปแอปนี้โดนจับ เขาก็ย้ายแล้วก็ไปทำอีกแอปหนึ่ง เหมือนแบบมีประสบการณ์ในการทำงานแล้วอะ
ทีมข่าวทำการตรวจสอบบริษัทผู้อยู่เบื้องหลังแอปเงินกู้ตามเบาะแสที่ได้รับพบว่าฉากหน้าบริษัทแห่งนี้จดทะเบียนประกอบธุรกิจการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและคอมพิวเตอร์เมื่อปีพ.ศ. 2563 และมีประกันสังคมให้กับทางพนักงาน แต่ฉากหลังมีการสร้างเครือข่ายรับสมัครพนักงานคนไทยดำเนินการเร่งรัดหนี้สินโดยโทรไปทวงเงินจากบุคคลที่ 3 และได้นำเข้าข้อมูลส่วนบุคคลมาข่มขู่ผู้เสียหาย ขณะที่ผู้เสียหายจำนวนมากเมื่อทำการกู้เงินไปแล้วแต่ไม่ได้รับเงินเต็มตามจำนวน ทำให้ผู้เสียหายทุกข์ใจและต้องการได้รับคำแนะนำเพื่อรับมือกับกระบวนการแอปเงินกู้เหล่านี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุแนวทางป้องกันถูกทวงหนี้นอกระบบผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หากถูกกระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์แอบอ้างโทรมาข่มขู่ควรตั้งสติให้ดีอย่าตื่นตระหนก ทำการบันทึกข้อมูลการสนทนาภาพถ่ายคลิปวิดีโอเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องไว้เพื่อใช้ในการดำเนินคดีภายหลัง หากมีความจำเป็นต้องกู้เงินควรกู้จากสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือและตรวจสอบได้ หากพบเห็นเบาะแสการกระทำความผิดสามารถแจ้งไปยังกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหมายเลข 1441 หรือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 1599 และสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.com ธีรเดช งามเหลือไทย PBS รายงาน